สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุมมาชมข้างข้างครัว ไม่ได้ชมหลายหลายคลิปแล้วไปทำข้างบ้านหลังบ้าน นี่ข้างครัว ดูสิ เรามีสมุนไพรอะไรมั่ง นี่โรสแมรี่ค่ะ นี่โรสแมรี่นะคะ อันนี้กระเทียม กระเทียมกินใบค่ะ กระเทียมกินใบ ถ้าช่วงหน้าหนาวนี่เขาจะจะกอใหญ่มาก จะใบใหญ่กว่านี้นะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ เอาไว้กินสดๆ แล้วก็กินใส่ไข่เจียว เด็ดๆ ซอยๆ ใส่ไข่เจียว อร่อย อันนี้ไดโนเคลค่ะ นี่ใบกระเทียมกินดีมีประโยชน์นะคะ ลดไอ้ไขมันในเลือด มีประโยชน์ล้างลำไอ้ไม่ใช่ล้างเส้นเลือด ลดไขมันนี่ค่ะ อันนี้จะเป็นไอ้ฟักทองนี่ฟักทอง อันนี้เคลใบหยิก โอ้โห งามเลย เคลใบหยิกของเราพุ่มสวย พุ่มกำลังสวย อันนี้จะมีไอ้นั่นตัวเล็กๆ นี่นี่เห็นไหม หอยเจดีค่ะเพื่อนๆ แก้ไม่หาย หอยเจดีนี่ เกลือแกงมาโรยๆ แล้วก็ตายนิดๆหน่อยๆ อยู่ข้างในดินเขาก็ไม่ตายเนาะ มีจะเห็นตายนิดๆหน่อยๆ แต่ก็ไม่ไม่ร้ายแรงเท่ากับหอยทากเท่าไหร่ อันนี้ชิงชูฉาย ชิงชูฉายเราเราไม่มี เราไปเห็นอยู่ในซุปเปอร์ก็เลยซื้อมาว่าจะไว้ขยายพันธุ์ เห็นช่องอื่นเขามีกัน อันนี้แหละที่ไม่มีก็เลยซื้อมาแล้วก็ไว้จะแยก เห็นเขาบอกว่าทำต้มจืดทำอะไรอร่อย อันนี้มาดูหอมญี่ปุ่นของเราค่ะเพื่อนๆ หอมญี่ปุ่นเราลงไว้ในกระถางตั้งแต่ตอนนี้ช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ นี่ค่ะ อืม ต้นใหญ่เลยนะคะ อันนี้มาชมหอมอย่างเดียว ตอนนั้นมันอยู่ข้างบ้านค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นโต๊ะสตรอเบอรี่ก็เลยเอาออกไปขยายสตรอเบอรี่ เสร็จแล้วก็เอาต้นหอมมาวางตรงนี้ นี่ค่ะ นี่ ช่วงนี้ใครมีอะไรก็ใส่กระถางไว้กินเองนะเพื่อนๆ ไม่ต้องได้ไปตลาดเนาะ เนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโควิดมันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนเนี่ย มันเป็นโรคระบาดที่ร้ายแรงตั้งแต่เกิดมาเนี่ย เพิ่งจะเคยเห็นนี่แหละ เป็นโรคระบาดอะไรที่แบบรุนแรงมีคนตาย อุ้ย มันใกล้ตัวเราเข้ามาทุกวันทุกวัน น่ะ นี่พระเอกของเรื่อง อันนี้ขยายได้ เด็ดยอดแล้วก็เสียบขยายพันธุ์ได้ง่ายๆนะคะ ไอ้ฟ้าทลายโจรนี่ค่ะ ก็เป็นสมุนไพร ตัวหนึ่ง ที่เป็นพระเอกในในช่วงโรคระบาดเนี่ยค่ะ ขยายขยายง่ายค่ะ อยู่หลังบ้านเรามีเยอะเลย อันนี้ทำไว้ให้เพื่อนๆ นี่ค่ะ อันนี้ต้นหอม ต้นหอมนี่ก็ปลูกง่ายจังนี่ เอาไว้ได้เป็นปีๆนะคะเพื่อนๆเนี่ย ปลูกไว้เลยนี่ หอมญี่ปุ่น เพราะว่าปลูกง่ายดี ถ้าหอมแบ่งนะแป๊บเดียวก็ได้ปลูกใหม่ อันนี้กระเทียมกินใบ กระเทียมกินใบนี่ใบใหญ่ๆ อันนี้ อันนี้ฝากไว้ให้พี่ต้อม พี่ต้อมรักการปลูก ช่องพี่ต้อมเขาชอบปลูกไง ก็เลยฝากให้เขาไปลองปลูก นี่ค่ะพี่ต้อมเอาไว้ไว้ได้เป็นปีๆเนี่ยของของหนูตั้งแต่ปีที่แล้วนะคะเนี่ย นี่ค่ะ แล้วก็มีแฟนเพจ คนหนึ่งเขาอยากได้หอมญี่ปุ่นที่เป็นต้นนะคะเพื่อนๆ เขาเห็นเราถ่ายทำตั้งแต่ คลิปตั้งนานแล้ว เขาก็เลยสอบถามเข้ามาว่าส่งไหม ที่จริงก็อยากส่งให้เขา แล้ว ก็ก็จะลองส่งดูค่ะ เขาบอกว่าเขาเอา สองกระถาง แต่เราไม่รู้ว่า มันจะเหี่ยว มันจะช้ำ มันจะอะไรไหมอะ ก็เลยว่าจะส่งวันจันทร์นะคะ รอวันจันทร์นะคะ เขาอยู่กรุงเทพค่ะ อยู่พื้นที่สีแดงแล้วกลัว ว่ามันจะ ถึงช้าอยู่ นะคะ จะเลือกไอ้กระถางสวยๆให้เขา เอาสักสองกระถาง ที่จริงไม่เคยส่งที่เป็นต้นแบบนี้ มีแต่ส่งเป็นเมล็ด แต่ก็เขาอยู่ในเมืองเนาะ เขาจะไปปลูกในกระถางไว้กินอย่างเงี้ย เขาเห็นในคลิปเรา เพื่อนๆคนไหนที่มีประสบการณ์การส่งต้นหอมมั่ง ช่วยช่วยบอกหน่อยนะคะ เราจะลองส่งให้เขาดูค่ะ ถือว่าเป็น มิตรภาพที่ดีก็แล้วกัน <laughs> ไม่ได้นั่นแหละ ถ้าถ้ามันโอเคแล้วค่อย ค่อยจ่ายตังค์ แล้วจะส่ง เมล็ดไปให้เขาด้วยค่ะ ถ้ามันโอเคแบบว่ามันถึงแบบที่ ปลอดภัยดีอ่ะ แล้วถึงจะให้เขาจ่ายตังค์เนาะ ส่งไปช่วยเพื่อน ร่วม ร่วมชะตากรรม ในยุคโควิด เฉยๆค่ะ นี่ค่ะ อันนี้อันนี้ที่นี่ค่ะ เราก็เลยทดสอบเมื่อเช้าเนี่ย เราทดสอบว่าดึงเอาตรงนี้ ถ้าสมมติว่าเราส่งให้เขาแล้ว เราเขาเอาไปปลูกเนี่ย มันจะเป็นยังไงเนี่ย เราก็เลยลอง ลองค่ะ ลองเนี่ยค่ะ ลอง เนี่ย ปลูกเดียวๆเงี้ย ก็จะต้องขยายออกอีกเนาะ นะคะ ลองดู จะเป็นยังไง ค่ะ ผักหลังบ้านของเราเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วใครวะอุ้ยกลัว กลัวจะมาทำต้นหอมของแม่พังมากเลย นี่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 ตัวแสบมาแล้วเทเลอ เทเลอมานี่ก่อนมาสวัสดีก่อนค่ะ จะไปไหนล่ะ <laughs> อุ้ยกลัวจะไปทำไอ้นี่แม่หัก แน่ๆเลย เห็นไหมไปไหนล่ะ มานี่เร็วเทเลอมานี่เร็ว ไหนไม่รู้ แต่ก่อนมีหมา แต่ก่อนมีหมาเขาป่วยตายอะค่ะเพื่อนๆตอนนี้มีแมวตัวเดียวทำหมันแล้วโทโร่ทำหมันแล้วค่ะ แมวตัวเดียวแสนชนมาก จับอะไรเนาะ ส่วนทางนี้ก็รกรุงรังอุ้ยพริกดูดูดูเดี๋ยวไปดูพริกดีกว่าคลิปนี้จะยาวไหมเนี่ยเจ็ดนาทีแล้ว เพื่อนๆดูพริกกันดูดอกไม้สีแดงสวยมากเลย ว้าว พริกนี่น่าปลูกเนี่ยปลูกทีเดียวจบเลย กินได้ปีสองปีสามปีก็ยังอยู่อย่างนี้เพื่อนๆ อันนี้จะเป็นข่าข่าเหลือง อุ้ย ข่าทำไมใบอุ้ยมีข่าใบด่างด้วยนี่ อุ้ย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 สงสัยจะได้เงินแสน นี่เห็นไหม สวยจังเลย <laughs> มันใช่แบบนี้ไหมนี่ ข่าใบด่างนี่ เออเพิ่งจะเห็นวันนี้นะเนี่ย รอดูต่อไป รอดูต่อรอดู <laughs> มันจะมันจะใช่ไหมนี่ นี่ ในยุคโควิดเนาะใครจะไปซื้อแพงมากขนาด อันนี้มะเขือเก็บกินหมดแล้วโอ้ยังเหลือลูกหนึ่งจ้าเอ๋ ตรงนี้มะระขี้นก หมดอายุไขแล้วค่ะเนี่ยจะเอาออก จะเอาออกแล้วก็จะเอา ไม่รู้ว่าจะเอาเนี่ยฟักทองตรงนี้ขึ้นมา ฟักทองขึ้นมาหรือว่าจะเอาฟักแฟงต้นนี้ นี่ขึ้นมา เดี๋ยว เดี๋ยวรอดู ตอนต่อไป ใครจะมาแทนที่มะระขี้นกเนี่ย วันนี้มืดแล้วนะคะ ไปก่อนแล้วสวัสดีนะคะทุกคน